นะครับ ในหน้า 112 นะครับ เปิดมานะครับ การจัดการกับแผ่นงานนะครับ เมื่อผู้ใช้นะครับทำงานในหลายแผ่นงานนะครับ อาจจะต้องใช้ การจัดการกับแผ่นงานเพื่อให้ทำงานได้สะดวก หรือให้การทำงานเป็นไปตามความต้องการของผู้ใช้นะครับ สมมุติว่า ครูทำงานเกี่ยวกับ รายชื่อนักเรียน ใช่ไหมครับ รายชื่อนักเรียนเนี่ยมันก็จะมีหลายห้องเนาะอย่างที่ครูเคยอธิบายไปนะครับ ในการจัดการแผนงานนี้นะครับ เราก็จะ มีการจัดการนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 4 วิธีหลักๆนะครับ วิธีแรกนะครับในการแทรกแผ่นงาน ดูนะดูตามนะครับ จะบอกว่าเนื้อหาในหนังสือนะครับกับที่ครูสอนนะครับ อาจจะ เมนูอะไรมันอาจจะแปลกตาไปหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะตัว Microsoft มันจะ คนละเวอร์ชันนะครับ ครูอาจจะเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ว่าในเนื้อหาภาษาอังกฤษนะครับ มันอาจจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ วิธีแรกนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมา เปิดขึ้นมาอย่าง ให้เราอยู่ในหน้า Home นะครับ หน้า Home นะครับ ถ้าเป็นของครูเนี่ยมันก็จะเป็นชื่อหน้าเป็นภาษาไทยว่าหน้าแรกนะครับ อยู่ตรงที่ริบบอนหน้าแรกนะครับ แล้วก็ให้เราไปที่ตรงหมวดเซลล์ครับ ตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบแบบเนี้ย เดี๋ยวครูจะซูมให้นะครับ ขออนุญาตแป๊บนึง ใครที่เป็น Word 2013 นะครับ มันก็จะ ก็หาคำว่าเซลล์หมวดของเซลล์หรือว่า เนี่ยนะฮะ ตอนแรกให้เราอยู่ที่หน้า Home ก็คือตรงหน้าแรกนะครับ แล้วก็ไปดูที่หมวดของเซลล์นะครับ มันจะอยู่3กลุ่มนี้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือกลุ่มของเซลล์นะครับ ให้เราคลิก ไอ้ตรงลูกศรตรงเนี้ยนะฮะออกมานะครับ เนี่ยตรงแทรกนะครับ เนี่ย ให้คลิกตรงลูกศรด้านล่างออกมานะ คลิกออกมานะครับ แล้วเราเลือกแทรก Worksheet นะครับ ลองคลิกดูนะครับ อะไรเกิดขึ้น มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ให้เรามาดูที่ตรงนี้ครับ ด้านล่างมุมซ้ายนะครับ ถ้าตอนแรกที่เรายังไม่เพิ่มนะครับ มันจะมีแค่ชีตเดียวนะครับ เมื่อกี้ครูเพิ่มมานะครับ มันก็กลายเป็น2ชีตแล้ว แสดงว่าครูทำไฟล์เดียวเนี่ย ครูสามารถเก็บรายชื่อ หลายๆห้องไว้ได้ โอเคไหมชีตหนึ่งก็เป็น คอมปี2ห้อง1อีกชีตหนึ่งก็คอมปี2ห้อง2อันนี้คือการแทรกชีต <laughs> ขออภัยนะ ตอนนี้ก็ได้2แล้ว อันนี้คือวิธีที่1นะครับ วิธีที่2ก็ขออนุญาตย้อนกลับนะครับ ขออนุญาตย้อนกลับนะ เดี๋ยวนะครูขอลบก่อน ตอนแรกมันจะเป็นแค่ชีตเดียวใช่ไหม วิธีที่2ก็คือใช้เอาเมาส์มาชี้ตรง ชื่อของมันด้านล่างมุมซ้ายนะฮะแล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็ขึ้นไปที่แทรกตรงนี้ครับ เห็นไหม ต้องเอาเมาส์มาชี้ตรงชีตด้วยนะครับ แล้วก็กดแทรก แล้วเราก็เลือก worksheet มันจะเป็นหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาแบบนี้นะครับเลือก worksheet นะครับ เนี่ยก็เหมือนกันได้เหมือนกันนะครับ วิธีที่3ซึ่งครูว่ามันง่ายมากก็คือเธอเห็นตรงนี้ไหม เนี่ย ตรง ไอคอนตัวลูกตัวบวกครับ ให้เรากดอันนี้เพื่อมันก็จะกดขึ้นมาให้เราเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเหมือนกัน อันนี้คือว่าง่ายสุดแล้วนะครับ กดครั้งเดียวนะครับ นี่เห็นไหม1 2 3 4นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มันก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะครับ ให้เรา double click นะครับ double click ตรงชีต เป็นอันนี้เป็นคอท ห้องคอท คอจคอท.1เห็นไหม เนี่ยก็ได้แล้วนะครับสามารถเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยน ห้องนู้นห้องนี้ก็ไปแต่ว่าก็คือทั้งหมดโดยรวมเนี่ยจะอยู่ในไฟล์เดียวแต่ว่าแยกเป็นหน้าเป็นหน้าเป็นหน้าไว้ ถ้าเวลาเราจะเลือกเห็นไหมสมมติว่าอันนี้ใส่ ข้อมูลนะครับเนี่ยข้อมูลไปปุ๊บเห็นไหมครับ ก็คือมันจะเป็นข้อมูลของหน้าใครหน้ามันนะฮะ เนี่ย เห็นไหมอันนี้ก็จะข้อมูลของหน้านี้นะครับ มีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมครับ ไม่เข้าใจตรงไหนบอกนะ จากนั้นนะครับ จะเป็น วิธีจัดรูปแบบข้อมูลนะครับหน้า115นะครับเปิดไปนะ ก็คือพูดง่ายๆคือจะเป็นการตั้งค่าของข้อมูลนั่นแหละว่าอย่างเช่น ข้อมูล วันที่นะครับคุณต้องการให้รูปแบบวันที่เนี่ยมันเป็นรูปแบบแบบไหน เวลาจะให้เวลาแบบไหนให้เป็น ชั่วโมงนาทีหรือว่าเป็น มีวินาทีด้วยอะไรประมาณนี้นะครับสามารถตั้งได้ที่เราจะทำนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรานะครับ ให้เราคลิกขวา อันนี้คือครูพูดถึงว่าการตั้งค่าโดยรวมนะครับ ให้เราคลิกขวานะฮะ และมาที่ตรงจัดรูปแบบเซลล์นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นเหมือนในหนังสือนะฮะ format cell นะครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะในการเข้าไปหน้าตั้งค่านะครับ คลิกขวารูปแบบเซลล์เนาะ ปึ๊บเนี่ยจากนั้นมันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้มาให้นะครับ หน้าต่างแบบนี้นะฮะ ให้เราเปิดหนังสือตามนะครับตอนนี้อยู่หน้า116นะครับ เป็นแบบเหมือนกันไหมเป็นแบบเหมือนกันแค่ว่าเปลี่ยนแค่ภาษานะครับ จากนั้นมันก็จะมีให้หลายๆหมวดนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นหมวดตัวเลขเห็นไหม หมวดการแนะแนวฟอนต์เนี่ย ก็คือเป็นหมวดใครหมวดมัน ตอนนี้ให้เราดูที่หมวดตัวเลขก่อนนะครับหมวดแรกนะครับ ให้เรามาคลิกตรงตัวเลขครับ ตรงนี้ ตอนนี้ตัวหมวดตัวเลขที่เราตั้งไว้นะครับก็คือตรงนี้ เห็นไหม ตำแหน่งทศนิยมคือ2ตำแหน่ง สมมติว่าเธอใส่ข้อมูลตัวเลขไปอย่างเช่นครูกรอกเกรดเนี่ย 4.00000 ถ้ามันเป็นแบบ เลขมันเยอะนะครับแต่เราจะพยายามตัดทศนิยมเนี่ยตอนนี้คือเราตั้งแค่ทศนิยม2ตำแหน่งก็คือมันก็จะเป็นแค่ 4.00 ใช่ไหมครับ ถ้าเราตั้งเป็น3ตำแหน่งก็จะเป็น 4.000 แต่ถ้าเราตั้งเป็นตำแหน่งเดียวก็จะเป็น 4.0 โอเคไหมครับ งงไหมนี่ เดี๋ยวเราจะได้ดูนะครับอันนี้คือแบบตัวเลขนะครับ แบบที่2สกุลเงินนะ สกุลเงินนะครับ ตรงนี้ให้เราติ๊กเลือกตรงนี้นะครับแล้วก็ มันก็จะมาในหมวดนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันสกุลเงินนะครับก็จะทศนิยม2ตำแหน่ง อันนี้คือโปรแกรมที่มันตั้งมาแล้วนะครับที่โปรแกรมมันตั้งมาแล้วนะ แต่มันก็แล้วแต่เราจะจัดการงานของเราว่าเราต้องการให้มันเป็นกี่ตำแหน่งตามโจทย์นะครับแบบฝึกหัดมีให้ทำนะครับมันจะมีให้เราทำนะว่า คุณใส่เลข1ตำแหน่ง2ตำแหน่ง3ตำแหน่งอะไรประมาณเนี้ยเราก็มาจัดการตรงนี้เอาเองเดี๋ยวครูจะสอนนะครับ อันนี้เป็นสกุลเงินนะฮะ สกุลเงินตอนนี้ของเราใช้เป็นสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ เป็นตัว B เนี่ยก็คือเป็นบาทเนาะ เนี่ยนะฮะ แล้วให้เราเลือกตรงสกุลเงินตรงนี้ครับสมมติว่า เราทำงานเกี่ยวกับสกุลเงินดอลลาร์อะไรประมาณเนี้ยเราก็คลิกออกมาครับมันก็จะมีให้เราเลือกหลายๆนามสกุลนะครับเห็นไหม จอร์เจียฮาซาตาต้าอะไรประมาณเนี้ยของรัสเซียอะไรประมาณนี้นะครับก็ จะมีทั้งหมดนะครับให้นะครับ หลายๆภาษาภาษาสเปนนะครับ ก็จะประมาณนี้ เอามาดูที่ตัว วันที่ครับเหมือนกันเลยนะครับ วันที่ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นให้เราเลือกนะครับเนี่ยตรงเนี้ยช่องให้เราเลือกนะ ให้เราเลือกว่าเราต้องการชนิดรูปแบบของวันที่ต้องการเป็นแบบไหนเธอต้องการให้เป็นเลขแล้วก็เดือนแบบเป็น 14 03 255 หรือว่าเป็นแบบเลขไทยอะไรประมาณนี้นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับเป็น PM AM ก็ได้นะครับหรือว่ามีตัวนาทีหรือว่าตัวนอนหนูด้วยก็ได้ก็แล้วแต่เราจะเลือกตอนนี้คือโปรแกรมมันตั้งให้ก็คือเป็น 14/3/55 นะครับ ก็จะประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็นตำแหน่งนะครับเนี่ยตำแหน่ง ที่ตั้งอะไรเป็นปฏิทินของอะไรยึดปฏิทินของอะไรพุทธศักราชอะไรประมาณนี้ โอเคเนาะก็คือพูดง่ายๆคือเป็นส่วนที่ตั้งค่า รูปแบบของวันที่หรือว่าสกุลเงินของตัวโปรแกรมนะฮะ ง่ายๆนะครับ แล้วก็ลงมาอีกหนึ่งก็เป็นเวลาเนี่ยเหมือนกันเวลานะครับก็จะเป็น รูปแบบของเวลาเธอต้องการให้เป็นแบบไหน เนี่ยชั่วโมงนาทีแบบ PM อะไรประมาณนี้นะครับเลื่อนลงมาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ นี่เห็นไหม 13.30 น.อะไรประมาณนี้ที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเราอยู่ในหมวดตัวเลขนะครับ เรามาดูการจัดแนวในส่วนนี้คือส่วนมาก หลักๆเราจะได้ใช้เนี่ยเราจะได้ใช้พวกตัวเลขนะฮะพวกในหมวดตัวเลขกับพวก เนี่ยการเติมการอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแต่ว่าฟอนต์อ่ะเราไปจัดการตรงหน้าแรกก็ได้ใช่ไหมครับเนี่ยตรงหมวดนี้ก็ได้นะ เนี่ยพวกเนี้ยนะฮะพวกการจัดแนวต่างๆนะครับเอามาตั้งค่าตรงนี้ก็ได้นะฮะ ฟอนต์เราก็สามารถเนี่ยเลือกฟอนต์ ที่เราแบบว่าเปิดโปรแกรมเริ่มต้นมาจะให้มันเป็นฟอนต์อะไรอะไรประมาณนี้นะครับขนาดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นขอบเนี่ยเส้นขอบที่ต้องการเป็นเส้นอะไร ประมาณนี้นะครับ เมื่อเธอตั้งอะไรเสร็จแล้วเธอก็กดตกลงนะครับไปแค่นั้นนะครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับ ถ้าดูในหนังสือนะครับ หนังสือมันก็จะบอกรายละเอียดนะว่าตรงนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับเราก็ไปดูเนื้อหาในนี้นะครับครู พูดโดยรวมไปแล้วนะครับ นะ ก็จะเป็นการจัดแนวนะครับการเอียงของข้อความต่างๆ จากนั้น นะครับ จากนั้นให้เปิดมาหน้า120ครับ120เปิดหน้า120เนาะ หน้า120ก็จะเป็นการกำหนดรูปแบบตัวอักษรนะครับ อันนี้ก็ ครูได้เคยสอนไปแล้วเนาะเกี่ยวกับ Word เกี่ยวกับการจัดอ่ะ เนี่ยอะไรประมาณเนี้ย ใช่ไหมครับที่ว่าครูเคยบอกว่าเวลาเราจะจัดการอะไรใน Excel ให้ใช้เมาส์ลากคลุมก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมก็จัดให้มันอยู่ตรงกลางอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ อยู่ตรงกลางตัวหนาหรือว่าขีดเส้นใต้อะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถจัดได้จัดแนวจัดต่างๆได้นะครับ อันนี้ครูก็จะขอข้ามไปเนาะเพราะว่าเราก็ครูเชื่อว่าเรา เป็นแล้วแหละนะครับ หรือว่าใครยังจัดข้อความไม่เป็นไหม ยกมือครับ ครูจะไปเร็วๆเพื่อไม่ให้เธอหลับเพราะมีคนค้ำคางแล้วตอนนี้นะ ตาเริ่มปิดแล้วนะ โอเค ลืมบอกไปถ้าจะเปลี่ยนฟอนต์ก็เหมือนเดิมนะครับก็เอามาคลุมไว้แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ได้ตรงนี้เลยนะเนี่ยเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดนะครับอะไรตรงนี้เหมือนที่เราใช้ Word ทั่วไปนะครับ ต่อมาหน้า124นะครับเปิดไปครับ เปิดหนังสือไปหน้า124นะฮะ